การมองเห็นโอกาสในสิ่งที่คนอื่นยังมองไม่เห็น มุ่งมั่นพัฒนาต่อยอดสร้างบริการที่สร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้าทำให้วันนี้ J&J Warehouse and Service สามารถต่อยอดสู่การเป็นผู้ให้บริการคลังสินค้าขนาดใหญ่ และครบวงจรมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยค่ะ ว่าแต่ก้าวต่อไปของธุรกิจจะยิ่งใหญ่และมั่นคงขนาดไหน เดี๋ยวตุ๊กจะพาคุณผู้ชมไปร่วมพูดคุยหาคำตอบกันกับคุณสุจินต์ ทรัพย์ล้อมเจ้าของธุรกิจพร้อมกันค่ะ
เราต้องเป็นบริษัทระดับชาติให้ได้นะครับ เราพัฒนาเป็นบริษัทระดับชาติได้ปุ๊บเนี่ยเราต้องพัฒนาเป็นบริษัทที่ เกี่ยวเนื่องกับต่างชาตินะครับ อาจจะไปต่างประเทศที่ไปทำงานหรืออะไรต่างๆนะครับ เราคิดว่าศักยภาพของคนไทยเนี่ยเราทำได้
เป้าหมายการเป็นบริษัทระดับชาติที่นานาชาติให้การยอมรับ
ครับ ใช่ครับครับ
ถือว่า challenge ค่อนข้างพอสมควร
ครับ
ตรงนี้คุณสุจินต์วางเป้าที่จะก้าวไปสู่ตรงนั้นภายในกี่ปียังไงคะ
ก็ตอนนี้ก็ได้ระดับหนึ่งนะครับ เราเราคงไม่กำหนดปี แต่เราจะทำไปเรื่อยๆ เพื่อให้ลูกค้ายอมรับไปเรื่อยๆนะครับ ปีหนึ่งปีหน้าอาจจะมีผลิตภัณฑ์หรืออะไรใหม่ที่ลูกค้าต้องการ เราก็ตอบสนองให้ได้ พอไปอีกปีหนึ่งหรือสองปี เราก็ต้องทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ ให้ support ลูกค้าให้ได้นะครับ
ค่ะ
ทุกชนิดที่ลูกค้าต้องการเป็นลูกค้าต่างชาติเราทำให้ได้ หรือคนไทยก็เหมือนกันนะครับ ว่าเป็นสินค้าที่ต้องการความเป็นมาตรฐานในการจัดเก็บหรือการจัดส่งเนี่ย มาหา J&J คุณสบายใจ
ค่ะ
นะครับ
นึกถึงธุรกิจโลจิสติกที่ครบวงจร J&J พร้อมที่จะตอบโจทย์ความต้องการให้กับลูกค้า
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เมื่อเราก้าวไปถึงจุดเป้าหมายสูงสุดที่เราวางไว้แล้ว ในส่วนของการเติบโตของรายได้ ตรงนี้คุณสุจินต์ ตั้งเป้าไว้ในใจในส่วนของรายได้ไว้ยังไงบ้างคะ
ปี หกสิบ เราก็ตั้งเป้าไว้ว่าเราน่าจะมีรายได้ประมาณ หกร้อย ล้านต่อปีนะครับ
ค่ะ
พอปีหน้าปุ๊บ นะครับ ถ้าเกิดเราไปขยายอีก เรารับรู้รายได้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะ ให้เฉียดเฉียดพันล้านนะครับ ต่อเดือน
ค่ะ
ให้ได้นะครับ
เป้าหมายพันล้านภายในกี่ปีหลังจากนี้คะคุณสุจินต์
ก็น่าจะไม่เกินห้าปี ลูกค้าต้องการอะไรเราต้องตอบสนองให้ได้นะครับ ตรงจุดนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ เราจะไปทำอะไรที่นอกเหนือจากความต้องการของลูกค้า หรือทำในสิ่งที่ลูกค้าไม่ต้องการ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ อยากจะสร้าง มูลค่าของตรงนี้นะครับให้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆต่อไปนะครับ ก็มีสิ่งไหนเกี่ยวกับโลจิสติกเราจะทำครบวงจรเลยนะครับตอนนี้เรายังไม่ได้ทำ free zone ยังไม่ได้ทำ ชิปปิ้งยังไม่ได้ทำอะไรเราคิดว่าภายในห้าปีเราจะครบวงจร อ่าแล้วก็ต่อไปเราก็อาจจะมีบริษัทร่วมทุนกับ บริษัทต่างชาติเข้ามาอาจจะเป็นญี่ปุ่นหรือทางฝั่งยุโรปอเมริกาอะไรก็แล้วแต่เราก็มีแนวคิดว่าเราจะแตกบริษัทออกไปร่วมทุน
ค่ะ
ใช้วิธีการร่วมทุนเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีพัฒนาการทำงานแล้วก็พัฒนา ศักยภาพของ J&J ต่อไป
ตลอดระยะเวลากว่า สิบ ปีที่ผ่านมาบนเส้นทางธุรกิจสายนี้
ครับ
แน่นอนการทำธุรกิจมันต้องมีปัญหาต่างๆ เข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
คุณสุจินต์คิดว่าบนเส้นทางสายนี้อะไรคือปัญหาอุปสรรคที่หนักที่สุดที่เจอมาคะ
ผมมองว่าปัญหาของการทำธุรกิจหรือองค์กรเนี่ยนะครับ จะเป็นเรื่องของบุคลากรนะครับซึ่งเริ่มต้นเรามาเนี่ย เราก็พัฒนามาอย่าง ต่อเนื่องแต่ต่อเนื่องกว่ากว่าจะต่อเนื่องเราเจอสิ่งต่างๆซึ่งมันไม่ไปตามคอนเซปต์หรือไม่ไปตามแนวคิดของเราที่
ค่ะ
ที่เราวางไว้
อืม
นะครับปัญหาตรงบุคลากรเป็นเรื่องสำคัญเพราะอาคารมี
ค่ะ
มีมีเงินนะพูดง่ายๆสร้างเท่าไหร่ก็สร้างได้แต่บุคลากรเนี่ยมีเงินบางทียังสร้างไม่ได้
ค่ะ
นะครับตรงนี้เป็นจุดสำคัญเลยครับที่เราจะทำธุรกิจให้ประสบผลสำเร็จนะครับเราต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราด้วย
ค่ะ
นะครับ
สุดท้ายค่ะ คุณสุจินต์มีข้อคิดอะไรที่อยากจะส่งต่อกำลังใจให้กับคนที่กำลังจะเริ่มต้นทำธุรกิจบ้างคะ
ครับ ครับ ในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับอย่างผมก็เคยเป็นอาจารย์มาก่อนนะครับเราก็ ไม่คิดว่าเราจะมายืนถึงจุดนี้ได้แต่ถามว่าที่ผ่านมาเราตั้งใจทำนะครับความมุ่งมั่นความตั้งใจที่จะทำธุรกิจให้ประสบผลสำเร็จเนี่ยมันมีอะไรบ้างเราต้องดีเทลตรงนี้ออกมาให้ให้ชัดเจนแล้วเราจะไม่ทำสิ่งที่มันนอกเหนือจากกระบวนการตรงนี้นะครับเราปฏิบัติตนที่ดีนะครับอย่างอย่างเรื่องของระบบ เงิน ระบบแบงก์ระบบธนาคารเราจะไม่ให้เสียหายนะครับอันนี้เป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งหรือในการประพฤติตนในการปฏิบัติตนของคนทำธุรกิจ อย่าทำอะไรที่ มันเสื่อมเสียกับตัวเองนะครับเราต้องสร้างทั้งตัวเองแล้วก็องค์กรให้เกิดความเชื่อมั่นกับผู้ค้าหรือผู้ที่ทำธุรกิจด้วยกันนะครับ